สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ สายเปย์ตัวจริง ก็อตเซอร์ไพรส์ถอยรถ BM ให้บุ๋มรับอยู่ด้วยกันแล้ว สายเปย์ไม่หยุดล่าสุดก็อตอาทิตย์อนันทวันหวานใจของพิธีกรและนักแสดงสาวบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ถอยรถยนต์ BMW มาจอดให้ถึงบ้าน พร้อมทั้งโอนเป็นชื่อของแฟนสาวเรียบร้อย ซึ่งงานนี้ผู้สื่อข่าวข่าวสดบันเทิง ได้ต่อสายตรงถึงสาวบุ๋มผู้โชคดี โดยถามว่าของขวัญชิ้นนี้เนื่องในโอกาสอะไร โดยเจ้าตัวเผยว่าไม่รู้เลยอยู่ๆเขาก็เรียกไปที่หลังบ้าน แล้วก็บอกว่าให้เราก็งงว่าเนื่องในโอกาสอะไร แต่ว่าปีนี้เขาก็ยังไม่ได้ให้ของขวัญอะไรเราเลย วันเกิดก็ไม่ได้เห็นมีอะไรเกิดขึ้น คนนี้เขาเป็นคนที่ไม่ได้ให้ของอะไรจุกจิก กระเป๋าแบรนด์เนมเขาก็บอกพี่ไม่ค่อยใช้จิวเวลรี่ก็ไม่ได้ซื้อให้นะ ก็ให้ทีเดียวเป็นชิ้นใหญ่เลย อันนี้โอนเป็นชื่อเราเรียบร้อยแล้ว อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะ พนักงานมาถึงที่บ้าน วันนั้นก็จัดการโอนเป็นชื่อบุ๋มเรียบร้อย แต่ตอนนี้นั้นกุญแจรถก็อยู่ที่บุ๋มแล้ว คิดว่าที่เขาซื้อรถให้ เพราะก่อนหน้านี้เคยบ่นกับเขาว่าไม่มีรถขับเล่นเลย คือปกติจะไปไหนก็จะมีคนขับรถให้ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะซื้อให้นะ เขาก็รับฟังเงียบๆ จนมาถึงวันก่อน เขาก็ซื้อรถมาให้ เขาเป็นคนที่ใส่ใจกับคำพูดของเรามาก แต่เขาไม่เคยมาสัญญาว่าจะซื้ออะไรให้นะ และพูดถึงอนาคตจะใช้ชีวิตคู่กันหรือยัง บุ๋มตอบว่าเราสองคนก็ไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว เป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาเองก็ไปมากรุงเทพต่างจังหวัดบ่อยๆ คือเราก็อยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร และถามว่าจะมีการจัดพิธีแต่งงานไหม บุ๋มตอบว่าไม่มีแล้ว บุ๋มเคยบอกเขาว่า ถ้าคุณจะจัดงานแต่งงาน เอาเงินสดที่จะจัดงานมาให้ฉันเถอะ และก็หัวเราะ คือมันสิ้นเปลือง ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ